อ่ะเก้าหัวข้อ
เป็นยังไงบ้างเรื่องจิตรู้ธรรม จิตรู้ธรรมเป็นยังไง
ก็อย่างที่พ่อพูดจิตรู้คำรู้ยวับ กับไม่รับ
รู้แล้วรับกับรู้แต่ไม่รับ
เออ รู้แล้วรับก็เกิดเอาไปปรุงแต่งแล้วปฏิบัติแล้วก็คำก่อถูกไหม
ฮะ
รู้แล้วไม่รับ มันก็คือ
รู้แล้วจบ
ปล่อยแล้วก็วาง
อ่ารู้แล้วละรู้แล้ววางจิตมัก
รู้เฉยๆรู้แบบไม่มีอะไรรู้แบบไม่คิดโก
รู้เฉยๆอืม อืมไม่คิดต่อ
อืม
ไม่ไม่จินตภาพต่อ
ทีนี้ ทีนี้ไอ้จิตไหนที่มันรู้แล้วรับจิตนั้นจะต้องมีหน้าที่โดยอัตโนมัติ
อืม <laughs> มีหน้าที่ขึ้นมาโดยอัตโนมัติ
ถูกต้อง
เพราะไอ้สิ่งที่มันไปรู้แล้วรับอ่ะมันคือพิมพ์เขียวมันคือขึ้นกระแสแห่งความนึกคิด
ใช่ ง่าง่าขี้ของจิตอ่ะมันคือรับรู้อารมณ์ถูกไหมตามธรรมชาติถูกไหม
อ่า
เนี่ยเมื่อรับรู้อารมณ์แล้วถ้ามันมีการปรุงแต่งมันต้องเกิดง่าขี้
เกิดการสืบต่อ
เออ
อ๋อเกิดการเกิดดับสันตติเชื่อมต่อของจิต
มัน เออ พอเกิดง่าขี้ทีนี้ก็ไปสิจะไปทาง
อืม สูงกลางต่ำทางดำทางขาว
ไม่ใช่หรือจะไปทางขังห้าอะเช่นรูปไปทางงานสัญญาขังขังเนี่ยจะไปคือรูปเนี่ยมันรูปเราอยู่แล้วใช่ไหมรูปกายใช่ไหม
อ่า รูปกาย
เออพอมันรับเกียรติมันจะไปทางเวทนาหรือจะไปทาง ขังยา
รูปเวทนาสัญญาสังขาร
ขังยาหรือจะไปทางสังขาร
อ่าแล้วก็ถ้าปรุงแต่งทั้งหมดมันจะกลายเป็นวิญญาณ
เออ
อ่าวิญญาณเข้าไปอาศัยอยู่ในธาตุก็คือมันต้องผ่านขบวนการรู้แจ้งอ่ะ
เออเขา เขา เขาถึงบอกว่ากักขังห้าค่ะมันก็ไม่มีอะไรไง
อืม
เข้าใจไหมแกแกทุกสิ่งทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดอ่ะ
มันเชื่อมโยงกันกันหมด
ไอ้ไอ้กลัวขังห้าเนี่ยทีนี้ถามว่า อะไรเป็นประคางก็จิตก็แหละเป็นประคาง
อ๋อ จิตคือเป็นประธานของกายใช่ไหมกายกับจิตใช่ไหมจิตก็ต้องเป็นประธานในการบริหารกาย
ถูกปะล่ะ ผมถามหน่อยไอ้ห้าอย่างเนี้ยไอ้ห้าอย่างเนี้ยขาดอย่างนึงอย่างไรไปเพราะว่าได้ไหม
ไม่ได้
มันก็คือจะไม่เรียกขังห้า
อ๋อก็เหมือนจุดกำเนิดเริ่มต้นของจิตกว่าจะมารวมตัวกันต้องอาศัยมหาภูตรูปสี่บวกอากาศบวกวิญญาณใช่ไหมต้องมีขันธ์ขึ้นมาเหมือนกัน
ทีนี้ทำไมเขาห้ากลัวเขาให้จิตเป็นประธานจิตเป็นใหญ่ เพราะไอ้กลัว
จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวที่คำเขาใช้กันนะอ๋อ
ใช่ใช่ ที่ให้จิตเป็นประธานเพราะว่าถ้าจิตไม่มีค้าขมุกอะ ไอ้ขี้กลัวมีผงไหมไม่มี
อ๋อถ้าไม่มีตัวตนเพราะจิตมันคือความไร้ตัวไร้ตนมันไม่มีความคิด
ข้าของผมขามหน่อย ผมขามหน่อยข้าข้ามีแก่
พวกนั้นปรากฏผุดขึ้นไม่ได้
เออข้ามีแก่รูปไม่มีจิต
ไม่มีนาม
คล้องไม้ไหม
อ่าอ่าเป็นท่อนไม้ท่อนฟืน
ขบไหม มันขบไหม
กลายเป็นซากศพ
เออถูกไหมเพราะมันไม่มีจิตอ่ะ
อ่า ไม่มีตัวตนของจิตเข้าไปบริหารอ่า
เออไม่มีจิตไม่มีวิญญาณเออ เอออ่ะถ้า ถ้าถ้าไม่มีจิตเวทนาจะเกิดได้ไหมเวทนาคือความรู้สึกจะรู้เราจะรู้สึกได้ก็ต้องคิดก่อนว่าเราชอบไม่ชอบพอใจไม่พอใจถูกป่ะ
เออเกิดการสังเคราะห์คิดพินิจพิจารณาอ่ะ
มัน ถูก มันถึงจะรู้สึกว่าขุกหรือคุกหรือเฉยๆถูกไหมถ้า
อ่ะ อ่ะ ซึ่งไอตัวที่จะมาคิดมันก็คือความเป็นตัวตนของจิตคือเจตสิกสิ่งที่ผุดขึ้นมาประกอบจิต
เออ นั่นไง
ความคิด ความคิดมันต้องผุดมาก่อน
เออ
อ่า
ทีนี้ทีนี้ถ้าไม่มีจิตจิตไอ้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 ของตัวที่เหลือ ขังขังวิญญาณอ่ะ
มันก็ดับ
มันก็ดับอ่ะ
เพราะมันไม่มีอะไรให้มายึด ให้ให้ให้เป็นเครื่องมือในการแสดงตนนึกออกไหม
ใช่ทีนี้
อ๋อ
ในข้างขู่คล้ายในข้างขู่คล้ายของพระอาหังอ่ะเขาเคยให้เขาเคยให้ข้ามจิต
อ๋อ
พระโคกาเนี่ย
ให้ให้ข้ามจิตที่บอกว่าไอ้ไอ้ข้าผู้รู้ไอ้ข้าจิตอะนะ
อังงังอังงังจิตของอายะคคีอังงังอย่าค่อยคุยบางหลังก็ได้
ข้าจิต อ๋อให้ให้ข้ามจิต
อ่ะอ่ะคุยคร่าวๆว่าไงอายะคคีเนี่ยจะปล่อยไปเลยคุกขมูใครนิโรธมรรค
อืม
ใช่ไหมใช่ไหมคุกเนี่ยเขาให้แค่กำหนดรู้
อ่า อ่า
มีความคุกเกิดขึ้นเขาไม่ให้เราไปนั่งคุก ให้แค่กำหนดรู้ว่ากองเนี่ย ฉันฉันคุกนะ
อืม
แค่รู้รู้ว่าคุก
รู้รู้ว่าทุกข์
เออคุกเรื่องอะไร
อ่า
คุก
รู้เฉพาะเรื่องเฉพาะราวในจุดตรงนั้นในเรื่องนั้นอ่าทุกเรื่องไหนเป็นยังไง
เออรู้ คุกก็เรื่องอะไรเออ ทีนี้ ที่คลิปก่อนงงเที่ยวเคยคุยกันว่าคุกเรื่องไหนให้ให้คำเหตุงั้นให้ดับคุกเรื่องไหนจะไม่เกิดเช่นคุกเพราะไม่มีขกังก็ประกอบกับมาอาชีพที่ไม่ใช่มีอากัง
อ่า อ่า อ่า
ไม่ใช่มีขกังนะ เออ
อ่า
ทีนี้คุกให้รู้ ขมุใครให้ละละก็คือ
ทุกข์ให้รู้
เออ
สมุทัยให้ละ
ละละก็คือไม่กระทำอ่ะ
รู้แล้วละไม่ตัดสินใจเลือกทางที่จะกระทำอ่า
ไม่ทำเพราะถ้าทำแล้วคุกก็เกิดแน่อันไหนที่ทำให้จะเกิดคุกเราไม่ทำก็คือละ
อ่า อ่า เพราะไอ้ตัดสินใจกระทำลงไปมันเกิดผลของการกระทำมันก็คือกรรม อ
เออคุกให้รู้
๋อ
ขมุใครให้ละ
ใครให้ละ
นิโรธให้อะไร ให้แจ้ง
นิโรธให้แจ้ง
อืม
ทำความเข้าใจ
ให้มันให้ให้มันแจ่มแจ้งแจ่มชัดขึ้นมาก็คือให้มันให้มันออกมาขแยง
ใน ให้เห็นความจริงให้เห็นความแจ้งชัด
ให้มันขแยงผงอ่ะให้
ให้มันแสดงผล
เออแจ้งก็คือเออ
นิโรธอะนะทำให้แจ้ง
ทำให้แจ้ง
ในทุกข์สมุทัยอะนะ
นิโรธคืออะไรคือความคือคือคือความดับคุกถูกไหม
อ่ะ
ดับคุกแล้วว่าความคุกดับแล้ว
ดังนั้นเราจะดับทุกข์ได้เราต้องเข้าใจก่อนว่าทุกข์นั้นเกิดจากอะไรมายังไง
มัน เราก็กำหนดรู้กอง
อ่าต้องกำหนดรู้ก่อน
รู้กองรู้เข็ดอะไรที่จะทำให้เราเกิดคุกเราไม่กระทำก็คือเราก็ละมัน
อืม อ่า
เออ เช่น
ต้องรู้เท่าทันก่อน
สมัยนี้นะคงเป็นโรคเยอะใช่ไหม
อ่า อ่า
เพราะกินเกี่ยวกับพวกการกินการใช้ชีวิตใช่ไหม
อ่า
อะไรที่ทำแล้วมันจะเป็นคุกเราก็ไม่ทำ
อ่า
ไม่ออกกำลังกายเลยมันจะเกิดการเจ็บป่วยเป็นความคุกไหมความคุกถูกไหมเราก็ไม่กระทำ
อ่า อ่า
เออทีนี้ เมื่อกี้คุกขมุขไคโยใช่ไหมมัก
อ่า มรรค
มักเราก้องคำให้มันจะเกิงจะเกิงก็คือคำให้มันยิ่งยิ่งมักคืออะไรคือหงทางในกลางกับ
อ่า คือ หนทางที่เราจะเดินต่อไป
หงทางในกลางกับคุก
อ่าหนทางในการดับทุกข์
เราจะก้องคำให้มันจะเกิงคือคำให้มันยิ่งยิ่ง
อ่าอ๋อเพราะเราอยู่ในอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอ่า
เพราะมักเนี่ยมันคืออะไรพ่อมักคือมีมีหัวข้อเยียวผูกบ้าแกมันประกอบไปด้วยแปด
อริยมรรคมีองค์แปด
แปด แปดใช่แปดอย่างขมาขี้ขีขมากัมมังกะขมา อะไรพวกนั้นเออ
วาจาสัมมากรรมวายามาสัมมากัมมันโตสัมมาสมาธิสัมมาอ่า
อย่างเงี้ยไปหากู ได้ก็จะยาว เออคติขมาคิ
อืม
ขมาวายามะอ่ะขมาอาชีวงอ่ะ
อ่า สัมมากัมมันโต
ขมาวาจาอ่ะขมากัมมังกะอ่ะขมาขังกะโปอ่ะ
อืม อืมสัม อ่านี่แหละอริยมรรคมีองค์แปด
เออ เขาจะเรียนกันไปหากูเอา
อ่า
เออ ครบแล้วนะเขาจะกิจกิจของอายะขเขีย
อ่า อ่าทีนี้ไอ้จิตรู้ธรรมใช่ไหม
เออ ทีนี้จิตเนี่ยคือเขาเป็นพระโขกาเนี่ยเขาให้กาความเห็น
อ่า
ความเห็นเพื่อจะเพื่อจะอะไรรู้ไหมถ้าเรามีความเห็นที่มันดีอ่ะมันจะเป็นบังคับขางทำให้เราปล่อยวางได้เราจะไม่ยึดมั่งถือมั่ง
อ่า
เพราะฉะนั้น พระพระโขกาเนี่ยก็คือคุณจะก้องละเรื่องความเห็น
ความคิดความเห็น
ใช่ โขกาคติคาคานะคาคานี่คือคำให้มันยิ่งยิ่งก็คือคำคำของคางแบบพระโขกาแหละแก่แก่ก็ก็คำให้มันเคร่งครัดมากกว่าเดิม
อืม
เออ องาคาเนี่ย กะกลางกะยึดมั่งถือมั่ง
อ่าการยึดมั่นถือมั่น
ไม่เหมือนกันนะอันแรกกะความเห็นมั่งนะ
อ่า
อันเออ
ความทิฏฐิความคิดความเห็น
ใช่ใช่
ความคิดความอ่านความคิดความเห็น
แก่พระ พอเป็นองาคาเนี่ยพ่อก็กะกลางยึดมั่งถือมั่ง
ยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวตนของจิต
แม้ก็ ใช่ในกายไงทุกอย่างอ่ะ
เอ่อทั้งจิตตสังขารทั้งความคิดทั้งความอ่านทุกเรื่องทุกราวอ่ะยึดที่ยึดไว้อ่ะคลายให้หมด
แก แก แกเข้าเป็นพระห่างปุ๊บพ่อก้องกาอะไรวะกาจิตจิตก็ไงจะเกิดขึ้นมาเราไม่สนใจทั้งนั้นอ่ะจะจึงจิตไฟยี่ไฟชั่ว
ละจิต
เออจิตนั้นจะเป็นคำชั้งขุงยังไงเราไม่
อ๋อ
เราไม่เอาทั้งนั้นแม้กระทั่งคำชั้งขุงเราก็วางอะนึกออกไหม
อ๋อที่ว่าเป็นผู้รู้ผู้ดูผู้เห็นอะไรก็แล้วแต่นะก็คือเป็นอะไรรู้อะไรก็แล้วแต่ที่ผุดขึ้นมาตอนนั้นน่ะเป็นธรรมชั้นสูงเป็นความรู้ใดๆก็แล้วแต่ที่ผุดกระจ่างขึ้นมาในจิตอ่ะนะ
งงไง ใช่กาจิต เออ
วางให้หมด
แกกลางกะอย่างเงี้ย มันมัน มันมันจะเกิดอัตโนมัติแห่งแห่งแห่งกลางแห่งเองอะกลางรู้แจ้งแห่งกลางรู้แจ้งใช้คำนี้ดีกว่า
อ่ามันเป็นความชำนาญเป็นวสีที่เราพิจารณา
ใช่ กะ
บาดฐานทั้งหมดกันอยู่เป็นเนืองๆอ่ะ
การที่เราจะเกิงไปไปใน อายบุคคลแก่ข้างอ่ะ เราก็คำคำเหตุของข้างงางให้มันเกิดว่าขีเกิดความชำนาญ
ของแต่ละขั้นแต่ละขั้นแต่ละวงรอบ
ใช่ใช่ ใช่
อ่า
มันก็เลยกะกลับกลายเป็นว่าชั่วชีวิตหนึ่งอ่ะอาจใช้เวลาทั้งชีวิตก็บางคงนะ
อ่ะ อ่ะ
บุคคลบุคคลอาจใช้เวลาทั้งชีวิตแก่ไงบางควงใช่ไงไงไงบางคงเนี่ยอาจจะได้โขกามาจากชาติไหนก็ไม่รู้มามางับปัจจุบัน
ในการเดินทางของจิตอ่า
ก็จะเขาเรียกว่าเดียวขึ้นถูก
เร็วขึ้น ย่นย่อพอมันสรุปผลเลยมันรู้อยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันมาหรือฟื้นทบทวนสัญญาความจำได้หมายรู้ให้กลับมาแล้วมันก็ลึกได้นึกออกไหม
ถูกโบยังมีก็จริง ใช่ อืมอืม
มันเกิดปัญญาญาณขึ้นมาเอง
ไอ้ที่สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหม
อืม
ขกิ
สติ
ถูกขกิ
ความระลึกนึกได้
นั่นคือเป็นเหตุผลที่พระพุทธเจ้าข้ามให้เราคำอาปางะขกิใช่
ปานะสติ อืม
เพราะเราเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงอะพ่อหายใจทุกวินาทีอยู่แล้วถูกปะ
ใช่หายใจเข้าออก
ทีนี้ถ้าเรามีคกิจับอยู่นี่เท่ากับเราจะเดินคกิคุกยี่สิบสี่กระบอกยี่สิบสี่ชั่วโมงถูกไหม
อ่ะเรารู้เท่าทัน
กระบอกยี่สิบสี่ชั่วโมงถูกไหม
ในทุกขณะอ่าที่เกิดการเกิดดับของจิตที่มีรูปอารมณ์รูปอารมณ์มีความรู้สึกนึกคิดเราไปรู้เท่าทันมันอ่ะ
ใช่ ข้อดีของอาปางะทัพกกิคือว่าบางคนอะไปรู้เรื่องการเคลื่อนไหวเอียบกการเคลื่อนไหวทีนี้ถ้าเกิดคุณเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเคลื่อนไหวไม่ได้คุณจะไปจับอยู่กับอะไรอะ
อืม
ถูกป่ะเพราะลมหายใจมันอยู่กับเราจงวินาทีถูกขาอยู่แล้ว
อ่า ที่มันหลุดไปจากกายสังขารเลย
ใช่ที่ดวงจิตมันออกจากร่างอ่ะเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านก็เลยบอกลมไงดีที่ถูกและนี่คือเป็นมูลเหตุว่าทำไมถึง
อ่า อ่ะ
อาปางา
ณสติ
เออถึงดีเข้าใจยัง
อ่า ทีนี้ ทีนี้ไอไอตัวนี้แหละไออาปานานะสตินั่นแหละในความเข้าใจของพ่อเนี่ยก็คือปราณคือวิญญาณคือการหายใจนึกออกไหมเวลาเราจะสูดลมหายใจเข้าที่เราจะทำอาปานาสติเนี่ยเราต้องสูดเอาแก้วอากาศเข้าไปก่อนนึกออกไหมเอาแก้วอากาศเข้าไปก็คือออกซิเจนนั่นแหละมันจะเข้าไปในเม็ดเลือดแดงมันจะเข้าไปช่วยการเผาไหม้ในระดับชีวโมเลกุลน่ะที่จะไปสู่ตรงนี้เพื่อที่จะไปชำระสสางกรรมเก่าให้ถ่ายทอดกลายเป็นคลื่นกระแสชีวประสาทมันก็เลยกลายเป็นความคิดความอ่านอีกทีนึงไง
อืม
นั่นแหละมันก็ต้องอาศัยปราณไงเพราะว่าปราณเนี่ยจะเป็นที่ตัวไปขุดคุ้ยกรรมเก่าที่อยู่ใน ดี เอ็น เอ ให้มันแสดงผลนึกออกไหม
ทีนี้บางคนอ่ะคำไปงางๆอ่ะมันเบื่อหน่ายเพราะอะไรรู้ป่ะกูไม่เห็นผงก็คีกูไม่เห็นหมูก็คีไอ้สิ่งที่กูอยากได้อยากมีอยากเป็นไม่เห็นผงก็คี
อ๋อ
คุณจะงูจิตคุณเองไอ้ความคิดอย่างนี้เกิดขึ้นมาแคลงคุณอยู่ในคำว่ากังหากังหาขาไม่อะไรกรรมกังหา
อ่า ฮะ
เพราะว่า
ภาวะตัณหาวิภาวะตัณหา
หาวิภาวะ ใช่
อ่า
เพราะฉะนั้นปฏิบัติแบบไม่อยาก
อ่า
ปฏิบัติตามหน้าที่ใช้คำนี้ดีที่สุด
ทำไปทำไปตาม ทำไปตามความคุ้นชินก็อยู่อยู่อยู่กับด้วยการมีสติอย่างเดียวก็พอ
ใช่เพราะถึงเวลานั้นมันจะมีบทข้อขอบมาให้เรารู้เองว่าเราอะ
คือ ก็ยัง
ผ่านไม่ผ่านได้ไม่ได้
มันไม่จำเป็นต้องไปนั่งเข้าฌานสมาบัติสิบแปด สิบหก สามสองอะไรกันแล้วแต่ไม่จำเป็นต้องไปบวชชีพราหมณ์อยู่กับชีวิตให้มีสตินี่แหละ
ไม่ก้องแกทีนี้ขมา ขมาคิคืออะไรคือจิตที่กั้งมั่งแต่ขมาคิเป็นส่วนสำคัญในการที่ที่จะจะคำกลางวิปัสสนากรรมฐานนะพ่อ
อ่า อ่าเป็นพื้นฐาน
เป็นพื้นฐานนะถ้าคุณ
ในการพิจารณา
ถ้าคุณขมาคิคุณไม่ตั้งมั่งขมาคิคุณไม่ยีงี้ก็จบข่าวนะไม่ใช่ว่าไม่มีความสำคัญนะ
อ่า มีแต่มันพื้นฐานมันปฏิบัติมาแล้วไงที่เราพูดเมื่อตะกี้
มีแต่ทีนี้ว่าคุณ ทีนี้ คุณไม่จำเป็นต้องนั่งหลับตาไงที่ผมพูดอ่ะต่อให้คุณลืมตาแต่คุณเอาคกิคุณเอาจิตกลับไปจับ
อ่า มารู้เท่าทัน
อยู่กับลมหายใจอ่ะมันก็คือเป็นการคำขมาธิอย่างหนึ่งเหมือนกัน
อืม อ่า เป็นการสมาธิอย่างหนึ่ง
เข้าใจไหม ใช่
อืมเพราะสมาธิสรุปสุดท้ายจะเข้าสู่ฌานไหนก็แล้วแต่ก็คือความตั้งใจมั่นของจิต
สมาธิมันไม่ได้แปลว่าความสงบสมาธิมันแปลมันแปลว่า
ความตั้งใจมั่นของจิตเท่านั้นเองให้จิตอยู่กับปัจจุบันขณะที่ลึกที่สุดอ่ะ
เออ
แล้วไอ้นู่นอ่ะมันมันไปไหนอ่ะมันก็กลับมาอยู่ที่ปัจจุบันเลยก็คือต้องมีสติรู้เท่าทันปัจจุบันแค่นั้นเอง
เดี๋ยวผมบอกเลยไอ้คำว่าคกิบวกความเคยชิงอ่ะคำอยู่ประจำคำอยู่เงงเงงอย่างกระหลอกกระหลอกอย่างเงี้ย
อืม
มันจะเป็น
มันจะกลายเป็นจิตรู้ธรรมเหรอเพราะว่าประเด็นที่เรา
คู่คู่
อ๋อมันรู้เท่าทันปัจจุบันเพราะปัจจุบันขณะคือจิตรู้ธรรมมันแหละ
คู่ ผม ผมถามหน่อยสมัยก่อนอ่ะที่ข้าพระพุทธเจ้ายังไม่อุบัติเกิดขึ้นทำไมมีพระปักเจอ่ะ
เออ
ทั้งๆที่ก็ไม่มีใคร มาของ
ยังไม่มีศาสนาด้วยซ้ำ
ถูก
เพราะเขารู้ธรรมของเขาเองอ๋อ
นั่นไง เพราะคำว่าอยู่ในธรรมชาติไงบารมี
มันอยู่ในธรรมชาติ
บารมี
มันจะรู้เท่าทันด้วยตัวของมันเอง
เออ บารมีเกมบารมีบริบูรณ์ก็ก็จบ แก้มกะผมมีก็จบ
อ๋อ อ๋อก็คืออยู่กับปัจจุบันด้วยความมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมรู้เท่ารู้ทันใช่ไหมในทุกขึ้นความคิดนั่นแหละ
ก่อให้ก่อให้พ่อไม่ไม่เอาจิตไปจับอยู่บนหายใจของพ่อกำลังจะต้อง เป็นพนักงานออฟฟิศหรืออะไรอยู่ก็แล้วแก่
อืม
พ่อจับอยู่ที่งานที่พ่อทำอ่ะหรือปากกาที่กำลังเขียนเนี่ยเอาจิตจับอยู่ที่
อ่า อ่า เอาจิตจับ
ใช่
อ่า
ทุกอย่างให้เอาจิตจับหมด
อืมเอาจิตเข้าไปกำหนดรู้
เออ
อ่า
อันเนี้ยอันเนี้ยเขาอาจจะเรียกคมาค่ะแก่มันเป็นการฝึก จิตอย่างหนึ่งให้จิตมันมีความว่าจิตตั้งมั่ง
อ่ะความตั้งใจมั่นของจิตอยู่ในหน้าที่การงานนั้นๆอยู่ในการเขียนอยู่ในการทำงานอยู่ในการกรีดยางในการประกอบสัมมาอาชีพเพื่อเลี้ยงชีพชอบ
แขกก็คือฝึกสมาธิ ถูก เขาก็เลยบอกว่า เขาก็เลยบอกว่าไม่ ไม่ เออไม่จำเป็นก็ต้องมานั่งสมาธิกับกาไง
อ่าแต่ให้มีสติรู้เท่ารู้ทันในกิจกรรมนั้นๆอืมนี่ไงคือจิตรู้ธรรมอยู่กับปัจจุบันเลยใช่ไหม
ใช่ ว่าไง ใช่
อ๋อ
ทีนี้ไอ้มุมมองกลางๆที่เห็นกลางเกิดดับที่ว่า เห็นเห็นเกี่ยวกับกฎของพระไตรลักษณ์ขึ้นมางั่งงั่งงั่งเราก็จะเข้าไปอยู่ในหมวกหมวกของคำว่าวิปัสสนาอะ
อ๋อวิ
วิ วิแปลว่าวิแปลว่าแจ้งเพิ่งว่าจะจบมาปิดคลิปไปแล้ว
อ่า อ่า
วิแปลว่าแจ้งปักขงาปักขงาไม่
วิเศษเออวิเศษ
ไม่แปลว่าทำให้แจ้ง
แจ้ง
ปักขงามาจากคำว่าคัคขงาที่แปลว่ากลางเหงเพราะงั้นกลางคากลางคำกลางเหงให้แจ้ง
ทำความเห็นให้แจ้ง
นั่นไงเขาเรียกว่าวิปัสสนา
อ่าวิปัสสนาแต่ถ้าภาษาทางนี้พ่อบอกว่าคือการวิเศษเห็นแจ้งของจิตเพราะจิตมันจะรู้หมด
ใช่
นั่นคือวิปัสสนา
พ่อจะไข่ยังไงก็ได้มันคือขมมุกบางอย่างของพระขางอ่ะ
อ่า
อืม
อ่าก็คือพอต่อจากจิตรู้ธรรมแล้วก็ทำวิปัสสนาให้มันเห็นแจ้งแค่นี้ก็จบ
ใช่ มอง มองมองทุกอย่างไปให้ให้เป็นเห็นเรื่องความเกิดดับเห็นแก้วใบนี้เดี๋ยวแก้วใบนี้ครับมันก็ไม่อยู่
เป็นธรรมดาธรรมชาติ
เดี๋ยวมันก็แก่
อ่ามันต้องแตกสลายมันต้องแตกดับทำลาย
มันไม่อยู่คงคงถาวร มองอะไรให้มัน ให้มันเห็นไปอยู่ในกฎเกณฑ์ของไตรลักษณ์บกนี่คือเป็นการของจิตเราของตัวเราเอง
อ่าจิตสอนจิต
ใช่อย่างนี้
จิตในจิต
พอที่มีประโยคนึงว่ามันจะเกิดความคิดว่าไม่ต้องคิดงงไง
คิดโดยไม่ต้องคิด
เออมันมัน
มันจะเป็นของมันไปเองโดยอัตโนมัติ
เองถูก แต่กองแรกก็ต้อง ฝึกมันก็ของมันกอง
ต้องสอนจิตก่อน
ถูก
อ๋อจิตสอนจิต
เออ
โอเค